อ่า เอาดาบสู้กันเลย อ่า อ่า แน่นอนเลยอ่ะ สุดยอดเลยลูกพี่กูอ่ะ อ๋อ อันนี้กระเป๋าปืนอะไรอีกเนี่ย อ๋อไม่สบายกันหมดแล้ว อ้าวเห็นไหมล่ะมันโอ้โห เอ๊ะพี่ติ๊บพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยผมบ้าด้วยหรือเปล่าวะ นี่ลูกน้องแต่ละคนนี่ไม่สบายหมดแล้ว นี่ อะไรเอาเอาดาบมาสู้กับอาจารย์เร็ว เร็ว ช่วยเอาดาบมาสู้กับอาจารย์เร็ว
อาจารย์โต้งอยู่ไหนวะ
อ๋อนู่นอาจารย์ต้องบึนบึนอยู่กลางป่านู่น อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ อ๋อเอาแล้วอาจารย์ติอาจารย์ติปล่อยพลังภายในหน่อย อ๋อ อะไรทำไมไม่สู้กับอาจารย์ล่ะ ลุกขึ้นมาสู้กับอาจารย์เช่เร็ว อาจารย์เหาะให้ดูหน่อยอาจารย์เหาะให้ดูหน่อยขึ้นต้นปาล์มตีลังกาลงมาเนาะ นี่ว่ายน้ำก็ได้นี่เนาะ อ่าไปหาอาจารย์จออาจารย์จอปล่อยแสงไฟใส่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ เออ สุดยอดเลยเนาะเอาเลย เอาดาบขึ้นมาสู้เร็ว เราอย่ายอมแพ้เนาะ โอ้ทำไมสุดยอดขนาดนี้วะ
เออ
เอาใครที่ไหนล่ะ
จะเอาอีกร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งบอกอาจารย์จอบนู้นจ่ายเองนะร้อยหนึ่ง
เอา
อ๋อ
อีโกงเดี๋ยวมันเอาอีกร้อยหนึ่งอันนี้สองร้อย
เออ ใช่
จ่ายจ่ายจ่าย
ใช่
ไปเอาบุญน้ำกัน
เออเอาบุญที่ไหนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อ่ะกราบงามๆเนาะ อ่า
อันนี้จะให้สาวๆวันนี้จะถูกหวย
โอ้มีหน้าจ่ายตังก่อนเนาะจะถูกหวยเนาะ
ถูก
อะไรนี่อะไรพอเป็นลูกศิษย์เลย นี่อาจารย์มาแล้วนี่ เร็วอาจารย์ลำดาบให้ดูหน่อยเร็ว โชว์ฝีมืออาจารย์ให้อะไรดูหน่อย
ก็นี่ไง
อ่าใช่อะไรเอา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 กระบี่ขึ้นมาเอาดาบขึ้นมาเร็ว นี่สอนเรียกอาจารย์เร็วนี่
แล้วก็ถ่าย
อ่าอาจารย์เห็นไหมอาจารย์สด อาจารย์เป่าคาถาแล้ว อ๋อ